ค่ะวันนี้น้องมะปรางเกิดจืดนายกดิษภาคใต้นะคะ ก็ได้รับโอกาสดีๆ มาเยี่ยมชมสวนมังคุดของผีเศร้าที่ตรงนี้เขาเรียกตำบลอะไรนะคะพี่เศร้า
บนโพเสด็จ
ตำบลโพธิ์เสด็จค่ะอำเภอ
อำเภอเมือง
เมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะค่ะ ค่ะพี่เจ้าก็พามาดูในสวนค่ะบอกว่าอยากอวดมังคุดที่ใช้เกลือจืดตอนนี้สวยมากนะคะ ค่ะ ก็มาเยี่ยมชมสวนมังคุดของพี่เศร้านะคะ เดี๋ยวให้พี่เศร้าแนะนำตัวนะคะ สวัสดีค่ะพี่เศร้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็พี่เศร้าอยู่ที่ตำบลอะไรนะคะ ตรงนี้
ตำบลโพเสด็จอะค่ะ
อำเภอค่ะ
อำเภอเมืองค่ะ
จังหวัดนครศรีนะคะ
ค่ะ
ค่ะพี่เศร้านำเกลือจืดครั้งแรกเอามาใส่มังคุดนะคะพี่เศร้าบอกว่าเอามาใส่ตอนที่เป็นยังไงพี่เศร้า
ตอนเดี๋ยวเป็นเชื้อโรคเชื้อเป็นราตอนนี้ตายใบเลื่องแล้วค่ะใบเล็ก
ค่ะ ตึงกาปั่นปลือมังปอดได้ไปเร็ว
ใช่แล้วค่ะเอ็นพ่นดีค่ะใบย้ายใบเกี้ยวดอกดำดำ
ค่ะ
ก็ เดี๋ยวไว้ทำให้ดอกมันพอเป็นดอกมันจะดอกด้วยค่ะ
ค่ะ ดอกมันเป็นดอกใช่ไหมคะเป็นเยอะกว่าเดิมใช่ไหม
เยอะกว่าเดิมค่ะ
ค่ะ
ได้เก็บเกี่ยว ผลผลิต ก่อนค่ะ
คือเก็บตอนฤดูเลยนะคะปกติปีที่แล้วนี่ได้เก็บลั่งเผือนหรือก่อนเผือนหรือช่วงกลางๆปีที่แล้วเก็บลั่งเผือนพี่เจ้าวะ
ค่ะ ตั้งเผือน ซึ่งเราไม่ได้เก็บก่อนเผือนค่ะใจดีค่ะแล้วก็แต่มาเอ็นพ่นเร็วตั้งแต่ใบเกี้ยวใบเย้ย
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ลูกกระเย้ย
ค่ะ
ก็ข้าวอมชมพูนะคะ
ซึ่งการบอกความจริงมาเลยค่ะว่าครั้งแรกเดี๋ยวมาใส่ไปใส่ตอนแบบไหนคะ
คือตอนจะตายแล้วค่ะ ตอนจะใบเลื่อง
ค่ะ
เป็นลูกเป็นเชื้อราเป็นได้ไปแล้วนะคะ
ค่ะ ซึ่งพอใส่ไปตอนประมาณกิโลคะ
ประมาณ2 โลหรือ3 โลแล้วแต่ เราจะ
แล้วแต่อาการใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าว่าตอนไหนที่ว่ามีอาการแย่ๆพี่สาวก็ใส่เยอะนะคะ
ค่ะ
ใส่เยอะอย่างเช่นตอนนี้ตอนนั้นมันจะตายจะไหมพี่สาวเล่าให้ฟัง
ค่ะ
ซึ่งพี่สาวใส่ตอนนี้ไปประมาณกี่กิโล
ประมาณ3 โลได้ค่ะ
3 โลนะคะ ใส่ไปกี่ครั้งพี่สาว
เพิ่งใส่ครั้งเดียวอะค่ะ
ใส่ครั้งเดียวนะคะ นี่ค่ะ มันก็ฟื้นขึ้นมา ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ตอนนี้ให้ผลผลิตด้วย เก็บลูกไปกี่รอบแล้วคะพี่สาวคะ
หลายรอบแล้วค่ะ
หลายรอบแล้ว ก็ใบนะคะ เดี๋ยวไปดูไกลๆนะคะ ว่าใบหน้าเขียว เมื่อก่อนตอนปกติที่ไม่ได้ใส่ใบเป็นยังไงพี่สาว
ใบมันจะเล็กแล้วก็เลื่องเป็นเชื้อราเป็นอันนั้นนะคะ พอได้ถึงเนี่ยใบมันจะเกี้ยวจะสวยใบเย้ย
ค่ะ ซึ่งการเรื่องลูกนะคะเป็นยังไงบ้าง
ลูกก็ไม่เป็นกิกากะเป็นจะมันแต่ข้าวอมชมพู ประมาณนั้นนะคะ
ค่ะ ลูกมัน
เย้ยด้วย
ค่ะ ขนาดของลูกใหญ่ขึ้นนะคะแล้วก็เงานะคะ เป็นดอกไหมปีนี้
ก็ใจได้ค่ะ
เป็นดอกนะคะ ปีนี้ ลูกใหญ่ลูกมันเงาแล้วรสชาติค่ะมาเรามาที่รสชาติกันไปเจ้ารสชาติเป็นบันรือคะ
รสชาติมันจะหวานลงค่ะ
ค่ะ
หวานปิ้วกับข้าวด้วย
ค่ะ พี่สาวบอกว่ามังคุดนะคะ ถ้าใบมันใหญ่มันยังไงนะพี่สาว
คือเราแหล่ใบนะคะ
ค่ะ
ถ้าใบใหญ่ลูกมันจะใหญ่
ค่ะ
แต่ถ้าใบเล็กก็คือลูกมันเล็กกันเราต้องนั่น
บำรุงถ้าดูจากมังคุดเนี่ยดูความสมบูรณ์ก็คือ ดูลำต้นดูใบเนาะถ้าใบเขียว
ค่ะ
ใหญ่ โลก็จะสมบูรณ์ตามมานะคะ
ค่ะ
ส่วนนี้ใช้สารเคมีไหมพี่สาว
ไม่ใช่ค่ะใช่เกิด
ไม่ใช่นะคะใช้เกลือจืดเข้ามายกดิอย่างเดียวนะคะ
ค่ะ
ถือว่าพอใจไหมสำหรับเกลือจืด
พอใจแล้วค่ะที่ออกมาแบบนี้พอจ่ายครั้งแรก
ใจครั้งเล็กซึ่งวันนี้บอกว่าตั้งทางตีร่องแล้วนะพี่เจ้านะ
ค่ะนี่ค่ะครั้งต้อง
ค่ะ
คือลูกมัน
นี่ค่ะ
ไม่
นี่ลูกนะคะ เก็บไปซ่องรุ่นแล้วเรื่อยอีกรุ่นนึงนะคะ นี่ค่ะ
ลูกก็อยู่ตรงนี้เนี่ยบอก
นี่ค่ะ
นี่ข้างบน
นี่ค่ะ
เป็นแก้ว
เป็นยังไงนะคะเนื้อเป็นยังไงพี่เจ้าวะ
เนื้อจากข้าวนะ
เป็นเนื้อแก้วใช่ไหมคะ
เนื้อแก้วค่ะ
เละไหม
ไม่เหลวค่ะ
ค่ะกรอบๆใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ